อ้ำอ้ำอ้ำมาหม่ำหม่ำกันครับ มาทานกันเดี๋ยวป้อนก่อนป้อนก่อน สวัสดีนะครับ900คนดูอ้ำอ้ำอ้ำ อื้อหือ อื้อหือ เหม็นปาก สวัสดี1,000คนดูนะครับ มาอ้ำอ้ำกันมาหม่ำหม่ำกัน อ้ำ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 ป้อนก่อนนะป้อนก่อนป้อนก่อน ขอบคุณสำหรับกุหลาบนะครับ อ้ำอ้ำอ้ำ มาป้อนก่อนครับ อ้ำอ้ำอ้ำสวัสดีนะครับ1,000คนดู มากินข้าวกันครับ มาทานเบรคฟาสต์กัน กินเสียงดังมาก ขอโทษด้วยครับ กินเสียงดัง โอ้ย โตแล้วกินเองได้แหม ป้อนก่อนป้อนก่อนอ้ำอ้ำอ้ำมามาหม่ำกันครับ ทำไมกินคำใหญ่ ก็คือแบบว่าตามเนื้อผ้าครับ กินจอบแจ๊บขอโทษนะครับ กินจอบแจ๊บ ขอโทษด้วยที่กินเสียงดัง อินไปหน่อย ขอโทษที่กินเสียงดังด้วย คือแบบว่าเพื่ออรรถรสของเราอร่อยไหมอร่อยมากๆเลย อันนี้ซื้อมาครับทำกินเอง หุย ขอตัวกินก่อนนะไม่ไหวหิว สวัสดี 1,000 คนดูเนี่ยนะครับ อรุณสวัสดิ์นะครับ Good morning สวัสดีนะครับ ขอบคุณสำหรับ 8,700 หัวใจด้วยนะครับ เป็นดาราจะเป็นดาราค่อยๆกินโอเคครับ ขอโทษด้วยจะเป็นดาราค่อยๆกิน ขอบคุณมากมากครับ ขอบคุณนะครับพี่วริศราขอบคุณสำหรับ cat นะครับ ขอบคุณสำหรับหัวใจ ขอบคุณนะครับ thank you for cat นะครับ mini cat ขอบคุณสำหรับเจ้าแมวน้อยนะครับ thank you for mini cat ไปขอบคุณนะครับสำหรับ mini cat นะครับ ขอบคุณสำหรับเจ้าหมีน้อย กินไอ้นี้ครับเป็นสุกี้ชาบู ซื้อมาทำกินเอง ซื้อมาทำกินเอง ขอบคุณนะครับสำหรับ mini cat นะครับ เดี๋ยวผมกินก่อนแล้วก็PK คุยเรื่องงานในวงการบันเทิงกันเดี๋ยวผมก็ต้องไปสยามด้วย เดี๋ยวดูก่อนผมก็ต้องไป connection หางานในวงการบันเทิงที่นั่นด้วยแล้วก็PK แต่ตอนนี้ต้องกินก่อน ซื้อมาทำกินเองครับประหยัดประหยัด อันนี้ตับไก่ อือหือ โอ้ย อืม อืม โคตรอร่อยเลยใช่ อร่อยแบบว่าบรรยายไม่ถูกอ่ะ กินยังหล่อ แน่นอนอยู่แล้ว กินยังหล่อ ก็ต้องหล่อตลอดเวลาเนี่ยครับ